นี่แหละครับ ขอบอกว่าคุ้มมากนะครับ ราคาไม่ถึงร้อย แล้วเป็นอลูมิเนียมนะครับ หนักอยู่นะ อืม ใช้ในงานได้ดีเลยนะฮะ แต่ว่ามีอันนึงที่ที่เป็น ผมไม่รู้ว่าติดตรงไหนนะ เพราะตรงตรงปกติเราก็มียางอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนก็จะเป็นยางติดรองอีกด้านหนึ่งแต่ผมเอามาลองตรงจอเลย ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เอามาลองจอ มันก็จะลด อย่างน้อยก็มีมุมแบบว่าให้มันมีช่องว่างหน่อยนะประมาณเนี้ยโอเคอยู่ ไม่รู้ว่าติดงี้หรือเปล่านะ
ทราบว่าคนคนหนึ่ง
สวยเลยนะครับ นี่
เกลียดคนอื่นทั้งที่ตัวเองก็เคยอยู่จุดบ่มีหยังเพียงแต่ว่าน่ารังเกียจ
อ่าถ้าถ้ามีสีชมพูก็เจ๋งเลยนะเพราะว่าเครื่องผมเป็นสีชมพู
คอมเมนต์ต่อมา ไปขายอยู่บ้านเขา
แต่ทีนี้
ยังปากดี
มัน มันจะแกะยากนิดนึงนะจริงๆน่าจะ
บ่ทน มาฟังที่คอมเมนต์ของคนลาวท่านต่อมา
มันต้องทำอย่างเงี้ย มัน
อยากรู้ว่าคนลาวมักหลาย
รีดนิดนึง ถ้ามีแง่งมีอะไรตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะ แง่งเล็กๆนะ
ซื้อกินของลาว
จะดึงง่ายกว่า
คอมเมนต์ต่อมา
แต่ก็โอเคครับถือว่าราคาถูก
กลับมาขายอยู่
จะมีคนออกหนึ่งคนนะคะ ถ้าเราสู้ไปยอมอ่านไปโอ้โหผีติดหลังเราแน่นอน เชฟออฟครั้งที่สาม
ปักกิ่งอร่อยเต็มคำ
เกิดอาการเบื่อแอบเล่นโทรศัพท์ซะหน่อยพอช่างภาพเห็นก็แอบหัวเราะกัน
โอ ซี ซี กับ ซี ไอ อันเดียวกันแหละของคอมเนี่ยน่าจะเป็นตัว
คือเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ถ้าอยากเริ่มไม่ดีพยายามทำ นะครับอย่างเส้นประสาท
รู้ไหมความจริงว่า อ่า